พี่ฝนฝนค่ะ ประจำเดือนหนูไม่มาสองเดือนแล้วค่ะ แต่หนูยังไม่เคยมีพสพเลยนะคะ มันเป็นเพราะอะไรหรอคะ ถ้าหนูเครียดนอนดึกนอนน้อยก็ทำให้ประจำเดือนไม่มาเหมือนกันนะคะ พวกที่ไม่ค่อยนอนเนี่ยประจำเดือนก็จะไม่ค่อยมานะคะ ความเครียดเนี่ยส่งผลทุกอย่างในร่างกายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิวตัวบวมน้ำหนักขึ้น หน้าแก่คิดมากซึมเศร้า และที่สำคัญประจำเดือนไม่มาเหมือนกันค่ะ ลดน้ำหนักมากเกินไปไม่ค่อยกินข้าวเพราะห่วงสวยหรือน้ำหนักมากขึ้นเกินไป พวกนี้ก็ทำให้ประจำเดือนไม่มาเหมือนกันนะคะ เช็คซิว่าตัวเองอ่ะเป็นตามที่พี่ฝนฝนบอกหรือเปล่า ถ้าเป็นก็ปรับแก้ค่ะ นอนก่อนสี่ทุ่ม ออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ ทำจิตใจให้เบิกบาน หาถุงน้ำร้อนมาประคบท้องน้อย กินน้ำอุ่นน้ำขิงน้ำเต้าหู้ช่วยได้นะคะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะ พี่ฝนฝนอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ออกไปให้เพื่อนดู และอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน พี่ฝนฝนขออนุญาตตอบกลับเฉพาะคนที่ติดตามก่อนนะคะ พี่ฝนฝนค่ะ ประจำเดือนหนูไม่มาสองเดือนแล้วค่ะ แต่หนูยังไม่เคยมีพสพเลยนะคะ มันเป็นเพราะอะไรหรอคะ ถ้าหนูเครียดนอนดึกนอนน้อยก็ทำให้ประจำเดือนไม่มาเหมือนกันนะคะ พวกที่ไม่ค่อยนอนเนี่ยประจำเดือนก็จะไม่ค่อยมานะคะ ความเครียดเนี่ยส่งผลทุกอย่างในร่างกายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิวตัวบวมน้ำหนักขึ้น หน้าแก่คิดมากซึมเศร้า และที่สำคัญประจำเดือนไม่มาเหมือนกันค่ะ ลดน้ำหนักมากเกินไปไม่ค่อยกินข้าวเพราะห่วงสวยหรือน้ำหนักมากขึ้นเกินไป พวกนี้ก็ทำให้ประจำเดือนไม่มาเหมือนกันนะคะ เช็คซิว่าตัวเองอ่ะเป็นตามที่พี่ฝนฝนบอกหรือเปล่า ถ้าเป็นก็ปรับแก้ค่ะ นอนก่อนสี่ทุ่ม ออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ ทำจิตใจให้เบิกบาน หาถุงน้ำร้อนมาประคบท้องน้อย กินน้ำอุ่นน้ำขิงน้ำเต้าหู้ช่วยได้นะคะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะ พี่ฝนฝนอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ออกไปให้เพื่อนดู และอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน พี่ฝนฝนขออนุญาตตอบกลับเฉพาะคนที่ติดตามก่อนนะคะ พี่ฝนฝนคะ ถ้าหนูฉีดยาคุมสามเดือนมีผลข้างเคียงอะไรไหมคะ ข้อเสียของการฉีดยาคุมเนี่ยแล้วแต่คนนะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะ อารมณ์แปรปรวน น้ำหนักเพิ่ม แต่ตอนที่พี่ฝนฉีดเนี่ยน้ำหนักตัวลดลงนะคะ รู้สึกเจ็บบริเวณที่เราฉีด อันนี้เจ็บจริงค่ะ เพราะว่าฉีดตรงสะโพก ฉีดเข้าเส้นนะ ประจำเดือนไม่มา หลังจากที่หมดฤทธิ์ยาแล้วเนี่ย ประจำเดือนก็ยังไม่มานะคะ ยาวต่อไปสามเดือนหกเดือน บางคนถึงปีเลยนะคะ ไม่ต้องใส่ผ้าอนามัยยาวๆไปเลยค่ะ เอ๊ะ อันนี้ข้อดีหรือข้อเสียคะเนี่ย ฉีดยาคุมเนี่ยป้องกันแค่ท้อง ไม่ได้ป้องกันโรคติดต่อนะคะ เป็นโรคติดต่อน่ากลัวกว่าท้องอีกนะคะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะ พี่ฝนฝนอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ออกไปให้เพื่อนดู ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามนะคะ พี่ฝนฝนขออนุญาตตอบกลับเฉพาะแค่คนติดตามนะคะ พี่ฝนฝนคะถ้าผ่าไฟแดงจะติดเชื้อไหมคะ ติดแน่นอนค่ะ ช่วงเป็นประจำเดือนเนี่ยน้องสาวเราอ่อนแอเชื้อโรคเนี่ยเข้าไปได้ง่ายมากๆ และเผลอๆประจำเดือนจะถูกดันกลับเข้าไปอีกนะ ส่งผลให้ท่อนำไข่อุดตัน เนื้อเยื่ออาจจะไปฝังตัวอยู่ในช่องท้อง ทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ไปอีก เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ ขับขี่ปลอดภัย สวมถุงนิรภัยก่อนออกจากบ้านนะคะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะ พี่ฝนฝนอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ออกไปให้เพื่อนดู พี่ฝนฝนขออนุญาตตอบกลับเฉพาะคนติดตามก่อนนะคะ รู้ไหมคะว่ายาคุมฉุกเฉินเนี่ยเสี่ยงท้องแค่ไหน หลายๆคนเนี่ยชอบใช้วิธีนี้ในการป้องกัน โดยเฉพาะวัยรุ่น ประสิทธิภาพของยาคุมฉุกเฉินเนี่ยถ้ากินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงป้องกันได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ากินภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยป้องกันได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้ากินภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงล่ะคะ ป้องกันได้ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แสดงว่าถ้ายิ่งกินเร็วก็ยิ่งป้องกันได้ดีใช่ไหมคะพี่ฝนฝน ใช่ค่ะแต่ยาคุมฉุกเฉินเนี่ยจะไม่มีผลถ้าสเปิร์มเนี่ยวิ่งเข้าไปชนไข่แล้วก็ไปฝังตัวอ่อนอยู่ในนั้นแล้วนะ มีหลายคนเลยนะคะที่ท้องเพราะยาคุมฉุกเฉิน และบางคนเนี่ยก็ท้องนอกมดลูกด้วย ยาคุมฉุกเฉินที่เรากินเข้าไปเนี่ยไม่ได้ป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ และถ้าหนูไม่อยากพลาดท้องล่ะคะ ให้ผู้ชายเป็นฝ่ายป้องกันดีที่สุดค่ะ แล้วผู้หญิงเราเนี่ยจะกินยาคุมฝังยาคุมฉีดยาคุมได้หมดนะ ถ้าป้องกันทั้งสองฝ่ายโอกาสพลาดท้องน้อยมากๆค่ะ แทบจะไม่มีเลย ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะ พี่ฝนฝนอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ออกไปให้เพื่อนดู พี่ฝนฝนขอตอบกลับเฉพาะคนที่ติดตามก่อนเท่านั้นนะ พี่ฝนฝนคะ ประจำเดือนหนูเป็นสีดำคือประจำเดือนเก่าที่ค้างอยู่ใช่ไหมคะ แล้วเมื่อไหร่จะเป็นสีแดงเหมือนเดิมคะประจำเดือนสีดำหรือบางคนเนี่ยออกมาเป็นก้อนวุ้นน่ะให้มันออกมาดีแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าถ้ามันไม่ออกมาเนี่ยในอนาคตข้างหน้าก็จะสะสมอยู่ภายในเป็นภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ในอนาคตก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเป็นช็อกโกแลตซีสต์ได้นะคะ แต่ฟังแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจนะคะ แล้วคิดว่าตัวเองจะเป็นช็อกโกแลตซีสต์ไม่ได้เกิดขึ้นใน สาม วัน เจ็ด วันนะ มันใช้ระยะเวลาในการสะสมค่ะ แล้วเมื่อไหร่ประจำเดือนหนูจะออกมาเป็นสีแดงสดล่ะคะ ก็ประมาณ สองสาม วันนี้แหละค่ะ เดี๋ยวประจำเดือนแล้วก็จะออกมาเป็นสีแดงสดนะคะหลายๆคนเนี่ยฟังพี่ฝนฝนแล้วตกใจกลัว ถ้าเราเนี่ยไม่อยากให้มีประจำเดือนตกค้างอยู่ที่รังไข่ เราควรที่จะกินน้ำอุ่น งดกินน้ำเย็นนะคะ เพราะว่าน้ำอุ่นเนี่ยจะทำให้เลือดข้างในเราไหลเวียนได้ดีค่ะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะ พี่ฝนฝนอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ออกไปให้เพื่อนดู พี่ฝนฝนขออนุญาตตอบกลับเฉพาะคนที่ติดตามก่อนนะคะ